อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ลูกค้าเหลี่ยมจัด ร้านค้าสูญถังแก๊สไปหนึ่งถัง ผู้เสียหายเตรียมแจ้งความดำเนินคดีลักทรัพย์ วันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กล้องวงจรปิดภายในร้านค้าขายของใกล้เคียงแยกวังตาผิน ในพื้นที่ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เผยภาพ จากคลิปลูกค้าเป็นผู้ชายถือถังแก๊สเปล่าเดินเข้ามาในร้าน แจ้งทางร้านว่าขอเปลี่ยนถังแก๊สขนาด สี่ กิโลกรัม หลังลูกค้าจ่ายเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จึงนำถังแก๊สลูกใหม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกจากร้านไป เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ น.ภายหลังเจ้าของร้านมาเช็ค จึงทราบว่าถังแก๊สที่ลูกค้าถือเข้ามาเป็นถังแก๊สของทางร้าน ไม่ใช่ถังแก๊สที่ลูกค้าถือมาจากบ้าน จากเหตุการณ์ดังกล่าว ทางร้านสูญเสียถังแก๊สไปหนึ่งถังมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ทางร้านผู้เสียหายเตรียมรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีลักทรัพย์แก่ผู้ก่อเหตุต่อไป
ครับคุณยายเล่าพฤติกรรมของชายคนดังกล่าวให้ฟังหน่อยครับว่าเขามาทำยังไงครับ
ตอนตอนแรกเขามาเขาก็ขี่รถมาจากทางนู้น แล้วก็มาก็มาถึงนี่แล้วเขาก็จอดรถ พอจอดรถปั๊บเขาก็ขึ้นมาตัวเปล่าเขาเดินมาตัวเปล่า พอเดินมาตัวเปล่าปุ๊บเขาก็มาเขาก็มาจับถังแก๊สเปล่าไปของเราไป แล้วก็เขาไปเรียกพ่อค้าว่าเปลี่ยนแก๊สเลยทีนี้พ่อค้าเขาก็แกก็เดินออกมา เดินออกมาก็ว่าเปลี่ยนแก๊สเลยแกก็ยื่นเงินให้แต่ค่าน้ำค่าค่าน้ำแก๊สนั่นแหละ
เท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบจ้ะจ้ะแล้วเขาก็เดินออกมาเขาเดินออกมาปุ๊บเขาก็ขึ้นรถไปทางนี้ ตอนมามาทางนี้ตอนกลับไปทางนี้